คุณเคยหยุดคิดไหมว่าทุก
And
อย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในวันนี้
this stuff here is, the truth is this
เป็นสิ่งที่คุณเองดึงดูดมา ใช่ทุกอย่างเงินที่คุณมี หรือไม่มีคนรอบตัวคุณสุขภาพของคุณงานของคุณแม้แต่ปัญหาที่คุณสาบานว่าคุณไม่ได้ขอและถ้าฉันบอกคุณว่าในเวลาเพียง
Now, used to
3 วันคุณสามารถเปลี่ยนกุญแจนี้และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง ฟังดูบ้าฉันรู้แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันฉันไม่มีเงินไม่มีการศึกษา และไม่มีจุดมุ่งหมาย และในเวลาไม่นานชีวิตของฉันก็เปลี่ยนแปลงอย่างมาก
This is a servant.
จนทำให้ฉันออกจากงาน
You to work.
ที่สถานีบริการน้ำมันมาเป็นเจ้าของ บริษัททำความสะอาดที่มีรายได้มากกว่า 100,000 เหรียญต่อปี โดยที่ไม่เคยเรียนธุรกิจมาก่อน แต่ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยโชคช่วยฉันทำได้
Got to keep it circulating.
ด้วยกฎจักรวาลและ
Now we tell a story in here.
วันนี้ฉันจะบอกคุณว่า
Here
จะนำความลับนี้ไปใช้ใน4ขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริงอย่างไรเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณภายใน3วันคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะดึงดูดโอกาสเงินและความสัมพันธ์ได้อย่างง่ายดายในขณะที่บางคนต้องต่อสู้ตลอดชีวิตแต่ไม่
on page 6, this Money is a servant.
ก้าวหน้าเลย
It's a servant. That's not true at all,
ฉันก็ เคยสงสัยเช่นกันและนานมาแล้วฉันเคยเชื่อว่านั่นเป็นเพราะโชคร้ายหรือขาดการศึกษาการมีเครือข่ายหรือบางทีเป็นเพราะกำเนิดแต่ความจริงนั้นง่ายกว่ามากและในขณะเดียวกันก็ทรงพลังเกินกว5จะเพิกเฉย
but that's the concept.
ทุกอย่างในจักรวาลกำลังสั่นไหวอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่ง รวมทั้งคุณและสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกฉันคือคุณสามารถดึงดูดเพียงสิ่งที่สอดคล้องกับความสั่นไหวที่คุณกำลังปล่อยออกมาในตอนนี้ดูสิคนส่วนใหญ่ มักคิดว่าตัวเองกำลังคิดบวกแต่กลับใช้
A lot of people operate with, okay?
ชีวิต
Now, if you move over onto page 7, we're talking about
ด้วยความ กลัวความกังวล และ ความไม่มั่นใจและนี่คือประเด็นสำคัญไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเป็นครั้งคราวที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณแต่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอย่างต่อเนื่อง เพราะความรู้สึกนั้นคือการสะท้อนของความสั่นไหวของคุณและความสั่นไหวนั่นแหละคือสิ่งที่ดึงดูด สิ่งที่คุณรู้สึกในตอนนี้คือความถี่ที่คุณกำลังจูนเข้าไปมันเหมือนสถานีวิทยุคุณจะไม่ฟังเพลงคลาสสิก ในขณะที่คุณตั้งสถานีวิทยุร็อกและคุณก็จะไม่ดึงดูดความมั่งคั่งในขณะที่คุณจูน ความถี่ไปที่ความขาดแคลน
money's got to circulate. It's not only a servant, you got to keep it moving.
ฉันได้เรียนรู้เรื่องนี้จาก การปฏิบัติไม่ใช่จากทฤษฎีแต่จากความจำเป็นในการเอาชีวิตรอดเคยมีช่วงเวลาที่ฉันไม่มีอะไรเลยฉันแทบจะจ่ายค่าเช่าไม่ได้ไม่มีการศึกษาที่ดีและผู้คนรอบข้างบอกว่าฉันจะไปไม่ถึงไหนวันหนึ่งในการทำงานของหน่วยดับเพลิงมีผู้ชายคนหนึ่งส่งหนังสือให้ฉันและที่นั่นขณะที่ฉันอ่านคิดและรวยฉันได้รู้จักกับแนวคิดที่ว่าความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา
I have some money here in my
แต่ที่สำคัญกว่านั้นฉันเริ่มเข้าใจว่าแค่คิดไม่พอต้องรู้สึกต้องสั่นไหว
I keep it in a little envelope about
ในความถี่เดียวกับสิ่งที่ฉันต้องการดึงดูดตอนนั้นฉันตัดสินใจทำการทดลองกับตัวเองฉันใช้เวลา3วันเต็มในการควบคุมตัวเองทุกครั้งที่ความคิดเกี่ยวกับความขาดแคลนเกิดขึ้นเช่นนี่แพงเกินไปนี่ไม่ใช่ของฉันฉันไม่มีทางทำได้ฉันทันทีเปลี่ยนมันเป็นอย่างอื่นเช่นฉันมีความมั่งคั่งสิ่งนี้กำลังมาฉันสมควรได้รับสิ่งนี้และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นผู้คนรอบตัวฉันเปลี่ยนไปโอกาสเริ่มเข้ามาฉันได้ลูกค้ารายแรกโดยที่ไม่ไอ
Mr. Chapman. Now, Mr.
ดอทำข้อเสนออย่างเป็น
Chapman was an interesting guy.
ทางการเหมือนกับว่า โลกกำลัง
He lived on the street that I lived on as a little boy.
ตอบกลับมาโดย พูดภาษาของฉัน คุณสามารถทดลองสิ่งนี้ได้ตอนนี้เลยปิดตาและคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างมาก อาจจะเป็นเงินความสัมพันธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงอาชีพตอนนี้ให้สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคิดถึงมันถ้าคุณรู้สึกกังวลกลัวว่าจะทำไม่ได้สงสัย นั่นคือความถี่ที่กำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ และนั่นคือสิ่งที่คุณส่งไปยังจักรวาลความปรารถนาเหมือนคำสั่งความรู้สึก เหมือนการจ่ายเงิน และถ้าไม่มีการจ่ายเงินที่ถูกต้องคำสั่งก็จะไม่สำเร็จ
And my brother and I had a paper route,
สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนความสั่นไหวของคุณคุณจะไม่
and we sold papers to people on that street.
ต้องพยายามบังคับสิ่งต่างๆอีกต่อไปพวกมันจะเริ่มเข้ามาหาคุณเอง และนี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือฟิสิกส์ วิทยาศาสตร์ ได้พิสูจน์แล้วว่าทุกอย่างคือพลังงานคุณร่างกายของคุณเก้าอี้ที่คุณนั่งเงินที่คุณต้องการทุกสิ่ง และพลังงานที่คล้ายกันจะดึงดูดกัน นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณมาบรรจบกัน ความสั่นไหว และคุณรู้ไหมสิ่งที่ฉันได้ยินบ่อยที่สุด เมื่อพูดเรื่องนี้คืออะไร คนมักจะพูดว่า แต่ฉันคิดบวกแล้วทำไมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
We had 300 customers when it opened
คำถามที่ฉันมักจะถามกลับคือ
out towards Ontario.
คุณคิดบวก
And
หรือคุณรู้สึกบวก เพราะมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการพูดว่า ฉันมั่งคั่ง แบบปากเปล่ากับการเชื่อจริงๆ และรู้สึกถึงความมั่งคั่งนั้นสั่นสะเทือนอยู่ภายในตัวคุณ คนส่วนใหญ่พยายามหลอกจักรวาลด้วยคำยืนยัน แต่คุณหลอกความสั่นไหวของตัวเองไม่ได้มันจริงใจ มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคุณอยู่ที่ไหน มีรายละเอียดสำคัญอย่างหนึ่ง ร่างกายของคุณก็แสดงให้เห็นด้วยคุณรู้สึกได้ที่ท้องไหล่และอกเมื่อคุณสั่นไหวได้ดี
Simple technique which you can begin using immediately to start attracting the
ร่างกาย ผ่อนคลายเมื่อคุณอยู่ในความสั่นสะเทือนต่ำ คุณจะ รู้สึกถึงความตึงเครียดความไม่สบาย และความอึดอัดความรู้สึกของคุณเหมือน GPS ภายในที่บอกว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตภายใน 3 วันให้เริ่มต้นด้วยความซื่อสัตย์ทางอารมณ์อย่างเต็มที่เป็นเวลา 3 วันรู้สึกในสิ่งที่คุณรู้สึกระบุสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงอย่ามองข้ามแทนที่ทีและความคิดทีและความรู้สึกฉันเคยเห็นคนที่เป็นหนี้จนถึงคอสามารถชำระหนี้และเปิดธุรกิจได้ในเวลาไม่กี่สัปดาห์เพราะพวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนความรู้สึก
Touched upon some of the characteristics of money.
ของตัวเอง ฉันเห็นการแต่งงาน ที่แตกสลายกลับ
Let us turn briefly to a simple
คืนสู่ความสมดุลฉันเห็นคนเลิกนิสัยที่ติดตัวมาหลายปีทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจภายในที่จะเปลี่ยนความสั่นสะเทือนออกจากความกลัวและเข้าสู่ความถี่ของการแก้ไขแล้วคุณล่ะคุณตื่นขึ้นมากี่ครั้งแล้วรู้สึกว่าวันนี้จะหนักหนาสาหัสไม่มีอะไรจะสำเร็จทุกอย่างผิดที่ผิดทางในเวลานั้นคุณกำลังส่งสัญญาณที่จะนำพาสิ่งเดียวกันเข้ามามากขึ้นแต่ถ้าคุณตัดสินใจอย่างมีสติที่จะเปลี่ยนรูปแบบนี้แม้ว่ารอบตัวคุณจะ ยังเหมือนเดิม
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
ความเป็นจริงของคุณจะเริ่มตอบสนองเพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเสมอจากภายในและเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่สั่นสะเทือนคุณก็เปลี่ยนสิ่งที่คุณดำเนินชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้องรอปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือตัวคุณเริ่มวันนี้และใน3วันนี้สั่นสะเทือนเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วรู้สึกสั่นสะเทือนอนุญาตให้ตัวเองและสังเกตดูสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นเพราะมันจะเกิดขึ้นและดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ไม่ใช่นั่นคือการตอบสนองคือความสอดคล้องคือกฎผู้คนมักพูดว่าปัญหาของพวกเขาใหญ่เกินไปไม่มีเงินพอทุกอย่างไกล
Now that we have Almost every house
และเกินเอื้อมแต่ฉันบอกคุณด้วยความมั่นใจเต็มที่
as a customer. Mr.
ว่า
Chapman had a big house not too
ไม่มีอะไร ใหญ่ หรือเล็กจนกว่าคุณจะเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นนี่ไม่ใช่ปรัชญาถูกๆแต่เป็นความจริงบริสุทธิ์เบื้องหลังหนึ่งในกฎที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่กฎความสัมพันธ์กฎนี้กล่าวว่าทุกอย่างเป็นสัมพัทธ์ทุกอย่างและเมื่อคุณเข้าใจจริงๆคุณจะเห็นว่าส่วนใหญ่ของข้อจำกัดที่คุณแบกรับเป็นโครงสร้างทางจิตใจที่สร้างจากการเปรียบเทียบที่ผิดคนคนหนึ่งเห็นหนี้ 5,000 ดอลลาร์และรู้สึกสิ้นหวังแต่มันมากจริงหรือมากเมื่อเทียบกับอะไรสำหรับคนที่หาเงิน
far from our house
1,000 ดอลลาร์ต่อเดื
at all. It was an old house.
อนมันอาจดูน่า
And one day, Mr.
กลัวแต่สำหรับคนที่ ทำเงิน 50,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนี้นั้นดูเหมือนรายละเอียดเล็กๆมูลค่าไม่ได้เปลี่ยนไปสิ่งที่เปลี่ยนคือมุมมองปัญหาไม่ใช่ตัวเลขแต่เป็นวิธีที่คุณมีความสัมพันธ์กับมันและนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เมื่อคุณตัดสินใจเปลี่ยนจุดอ้างอิงนั่นคือสิ่งที่ฉันทำเมื่อเปิดบริษัทแรกฉันไม่มีลูกค้าไม่มีอุปกรณ์ไม่มีความรู้ทางเทคนิคมีเพียงไอเดียในหัวและความเร่งด่วนในใจหากฉันมองสถานการณ์ด้วยสายตาเดิมๆฉันจะเห็นเหวลึกศูนย์ประสบการณ์ศูนย์เงินทุนศูนย์โอกาสแต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น
Chapman used to go Story. He was hunchback. He was a little man. He used to push a little cart around.
พ้นฉัน เริ่มเปรียบเทียบกับสิ่งที่เล็กกว่านั้นฉันคิดว่าฉันรู้วิธีทำความสะอาดสำนักงานหากฉันทำความสะอาดที่นี่ได้ดีเขาอาจจะแนะนำฉันให้ที่อื่นแล้วฉันก็หยุดมองว่าเป็นอุปสรรคขนาดใหญ่และเริ่มมองเป็นขั้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นในตอนท้ายของปีแรกบริษัทของฉันมีรายได้เกิน10 ล้านบาทไทยแล้วทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจลดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่จัดการได้ ความจริงก็คือปัญหาใหญ่ทุกอย่างจะแตกสลายเมื่อคุณแบ่งมันออกเป็นส่วนๆคนส่วน
He was junk. His wife was a
ใหญ่ติดขัด เพราะมองเป้าหมายทั้งหมดพร้อมกันฉันอยากได้เงินเดือน
tall, thin lady, and
100,000 บาทต่อเดือนฉันอยากใช้หนี้ทั้งหมดให้หมดฉันอยากเปลี่ยนชีวิตอย่างสิ้นเชิงแต่สมองเมื่อเผชิญกับสิ่งที่ดูใหญ่เกินไปจะกระตุ้นความกลัวการผัดวันประกันพรุ่งและความสงสัยและนี่คือที่ที่คุณต้องใช้กฎนี้ลดทุกอย่างให้เป็นระดับที่เป็นไปได้ในทันทีก้าวเล็กที่สุดที่ฉันจะทำได้วันนี้คืออะไรแค่นั้นเองไม่มีอะไรเกินกว่านี้ตอนนี้หยุดและคิดกับฉันคุณกี่ครั้งแล้ว
She always wore skimpy clothes, like
ว่าที่ไม่เริ่มอะไรเพราะ คิดว่ามันยากเกินไปนานเกิน ไปหรือแพงเกินไปคุณเปรียบเทียบตัวเองกับยอดเขาโดยไม่รู้ว่าการปีนเริ่มต้นด้วยก้าวเดียวและไม่มีใครปีนขึ้นไปด้วยการวิ่งเป็น9ต่อ9
cotton dress.
1 9ต่อวันความพยายามเล็กๆแต่สม่ำเสมอและฉันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินกฎนี้ใช้ได้กับทุกอย่างความสัมพันธ์สุขภาพความมั่นใจในตัวเองฉันเห็นคนที่อยากลดน้ำหนัก20 กิโลกรัมและล้มเลิกเพราะมองแค่ตัวเลขรวมแต่เมื่อเริ่มโฟกัสที่ลดครึ่งกิโลกรัมต่อสัปดาห์ทุกอย่างก็เบาลงและด้วยความเบานั้นก็เกิดความต่อเนื่อง และด้วยคอ
Little coat, running shoes, and she would be off up the street.
ความต่อเนื่องก็มา ถึงผลลัพธ์เรื่องเดียวกัน นี้ใช้กับคนที่อยากหลุดพ้นจากหนี้สินคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายทั้งหมดในวันนี้แต่คุณสามารถโทรหาหนี้สินและเจรจาผ่อนชำระหนี้เปลี่ยนความถี่คุณออกจากความสั่นสะเทือนของความสิ้นหวังและเข้าสู่ความสั่นสะเทือนของการแก้ปัญหาและจักรวาลตอบสนองต่อสิ่งนี้ตอบสนองเสมอตอนนี้สิ่งสำคัญที่ต้องบอกคือ
She went
กฎข้อนี้ไม่ได้ทำให้ปัญหาหมดไปแต่มันเปลี่ยนวิธีที่คุณมีความสัมพันธ์กับปัญหาเหล่านั้นและนั่นเปลี่ยนทุกอย่างเพราะในขณะที่คุณมองว่า
Clean houses
มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจผ่านไปได้คุณก็ไม่
He thought they were really cool. Well, one day we
ลงมือทำอะไรและถ้าไม่ทำอะไรก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณลดขนาดปรับให้เรียบง่ายแบ่งออกเป็นส่วนๆคุณก็จะเริ่มเคลื่อนไหวและเมื่อคุณเคลื่อนไหวคุณก็จะก้าวไปข้างหน้า หนึ่งในคำถามที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถถามตัวเองได้เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนใหญ่เกินไปคือ เทียบกับอะไร ถามคำถามนี้อย่างจริงจัง เพราะบางทีสิ่งที่ดูเหมือนปัญหาที่ยากเกินรับไหว ในวันนี้อาจเป็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่บางอย่าง บางทีสิ่ง
The paper went up
ที่คุณเรียกว่าความล้มเหลวอาจเป็นเพียงประสบการณ์ที่ถูกตีความผิด
up to It was headlined.
ฉันจำได้ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วที่ฉันเสียสัญญาสำคัญมันเป็นความเจ็บปวดอย่างแรงฉัน อาจจะจมอยู่กับความรู้สึกสูญเสียแต่แทนที่จะทำเช่นนั้น ฉันคิดว่า นี่มันแย่เทียบกับอะไร แย่เทียบกับสิ่งที่ฉันคาดหวังแต่ถ้านี่เป็นเพียงการเปลี่ยนเส้นทางไปยังสิ่งที่ใหญ่กว่า ไม่นานหลังจากนั้นโอกาสใหม่ก็เข้ามาที่ใหญ่กว่าสอดคล้องกับเป้าหมายของฉันมากขึ้น และให้ผลตอบแทนดีกว่า ถ้าฉันยึดติดกับความสูญเสียนั้น ฉันคงพลาดโอกาสใหม่นี้ไป
It's a headline in the Toronto Star. They found
วิธีที่คุณมองอุปสรรคเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเมื่อคุณใช้กฎนี้ แทนที่จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตคุณจะมีเหตุผลมากขึ้น แทนที่จะเห็นปีศาจคุณจะเห็นเป็นขั้นตอน และสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อคุณทำเช่นนี้ คุณจะเปลี่ยนระดับการสั่นสะเทือนของคุณ เพราะจิตใจที่มองปัญหาเป็นบันไดนั้นสั่นสะเทือนในความเป็นไปได้ และนั่นคือสิ่งที่มันเริ่มดึงดูด ทางออกการสนับสนุนความชัดเจน กับดักที่ใหญ่ที่สุดคือการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่น
$100,000,
โดยไม่รู้ว่าพวกเขาผ่านอะไร
$100,000 in a jar that had
มามีภาระอะไร และเริ่มต้นจากจุดไหน การเปรียบเทียบเดียวที่คุ้มค่าคือกับตัวคุณเอง เมื่อวานนี้คุณอยู่ที่ไหน วันนี้คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน คุณก้าวไปแล้วกี่ก้าว ตอนนี้คุณก้าวไปได้กี่ก้าว และถ้าฉันให้คำแนะนำที่ใช้ได้จริงแก่คุณนั่นคือ หยิบเอาความท้าทายที่คุณผัดผ่อนมาหลายวันหลายเดือน หรือหลายปีมาหารสามส่วนง่ายๆ เขียนส่วนเหล่านั้นออกมา
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar.
เลือกสัก ส่วนหนึ่ง ทำเพียงส่วนนั้น แล้วดูว่าคุณรู้สึกอย่างไร ดูว่าการสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร และการสั่นสะเทือนใหม่ของคุณเปลี่ยนความจริงของคุณอย่างไร นี่คือกุญแจสำคัญง่ายและทรงพลัง คุณไม่ต้องแก้ไขทุกอย่างตอนนี้ แค่เริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ในความสามารถของคุณ ส่วนที่เหลือจะตามมา เพราะชีวิตตอบสนองไม่ใช่ตามขนาดของปัญหาแต่ตามความกล้าหาญในการเคลื่อนไหวของคุณ
In the house. Now, I just looked
มี สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อย สังเกตเห็นแต่เมื่อเข้าใจ
that up this morning.
แล้ว
That's equal to 1,087,000.
มันสามารถพลิกสถานการณ์ได้ทุกอย่าง ทุกปัญหามีโอกาสที่มีค่าเท่ากันหรือมากกว่าซ่อนอยู่ข้างใน นี่ไม่ใช่แค่ความคิดบวกที่ง่ายดายแต่นี่คือกฎของขั้วในทางปฏิบัติ กฎนี้กล่าวว่าสิ่งทั้งหมดในจักรวาลมีสองขั้ว ไม่มีบนโดยไม่มีล่าง ไม่มีแสง โดยไม่มีเงา ไม่มีความสำเร็จโดยไม่มีความล้มเหลว ทุกประสบการณ์ที่คุณเผชิญมีด้านที่ท้าทายคุณ และด้านที่ช่วยผลักดันคุณไปข้างหน้า สิ่งที่กำหนดสิ่งที่คุณเผชิญไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่คือด้านที่คุณเลือกจะมอง
$798 Today's value. That's what 100,000 in 19
กี่ครั้งแล้วที่สิ่งที่ดูเหมือนจุดจบกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ กี่ครั้งที่ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันจำเป็นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ปัญหาคือเมื่อเราอยู่กลางพายุเราเห็นเพียงเสียงฟ้าร้อง แต่กฎของขั้วเตือนเราว่าพลังงานเดียวกันที่สร้างพายุคือสิ่งที่ให้น้ำแก่ดิน และทำให้เมล็ดพันธุ์ใหม่งอกงาม ทุกอย่างมีสองด้าน เสมอ และถ้าคุณเลือกอย่างมีสติที่จะมองด้านที่ให้การเติบโตความจริงของ
7 would have been,
คุณจะเริ่มตอบ สนองในทางที่ต่าง
in today's dollars, it'd be over $1 million.
ออกไป ฉันเคยประสบกับสิ่งนี้อย่างเข้มข้นจนเปลี่ยนแปลงวิธีที่ฉันมองความท้าทายอย่างสิ้นเชิง มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลาย ฉันสูญเสียเป้าหมายการเงินของฉันอยู่ในสภาพย่ำแย่และสุขภาพจิตของฉันก็กำลังเสื่อมโทรม แต่ฉันตัดสินใจว่าแทนที่จะจมอยู่กับสิ่งนั้น ฉันถามตัวเองว่า โอกาสอยู่ที่ไหน คำถามง่ายๆนี้ทำให้ฉันเปลี่ยนเส้นทาง ฉันเริ่มเรียนรู้อ่านและ ฟัง ผู้คนที่คิดต่างออกไป
He had all this money, and he had it in a jar.
และในช่วงเวลานั้น
It was serving no one.
เองที่ฉัน
It wasn't
ได้รู้จักกับความรู้ที่ฉันแบ่งปันในวันนี้ ถ้าฉันไม่ได้ผ่านช่วงเวลาที่ฉันเรียกว่าความมืดมิดนั้น ฉันคงไม่เคยค้นพบแสงสว่างของตัวเอง และเรื่องนี้ก็ใช้กับคุณเช่นกัน บางทีตอนนี้คุณอาจกำลังเผชิญกับการสูญเสียหนี้สิน ความสัมพันธ์ที่แตกสลายหรือความสงสัยลึกๆ และอาจรู้สึกว่าทุกอย่างมืดมน แต่ความมืดมีอยู่ก็เพราะแสงอยู่ทางอีกด้านหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องทำคือ
circulating.
เคลื่อนไหวภายในเพื่อมองเห็น
We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
และสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดต่อต้าน การต่อต้านทำให้ความเจ็บปวดยืดเยื้อ การยอมรับเปิดประตูสู่บทเรียน เพราะความเจ็บปวดไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ มันมาเพื่อจัดระบบคุณใหม่ ตอนนี้คิดกับฉัน คุณรู้จักกี่คนที่ล้มละลายแต่หลังจากนั้นสร้างธุรกิจที่มีมูลค่าหลายล้าน กี่คนที่ถูกปฏิเสธในความสัมพันธ์แต่หลังจากนั้นพบรักแท้ มีคนมากแค่ไหนที่เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บแล้ว
is that saving it like that is silly.
หลัง จากนั้นกลับใช้ ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายมาก
Again, the money that's in this envelope in my pocket
ขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือกฎแห่งขั้วตรงข้ามเหตุการณ์เดียวกันที่บางคนมองว่าเป็นความพินาศแต่สำหรับบางคนคือการเกิดใหม่ความแตกต่างอยู่ที่การตีความและการตีความคือการเลือกคุณไม่ได้เลือกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแต่คุณเลือกว่าสิ่งนั้นมีความหมายอย่างไรสำหรับคุณ ตัวอย่างที่ทรงพลังคือสตีฟ จ็อบส์เขาถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองถูกทำให้อับอายถูกปฏิเสธเขาอาจจะแตกสลายแต่เขาตัดสินใจใช้สิ่งนั้นเป็นเชื้อเพลิงเขาสร้างพิกซ่าปฏิวัติ วงการแอนิเมชัน
Useless as long as it's in an envelope in my pocket.
และหลาย ปีต่อมาเขากลับไปที่
It does no one any good.
Apple และเปลี่ยนบริษัทให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักการถูกไล่ออกครั้งนั้นดูเหมือนโศกนาฏกรรม แต่จริงๆแล้วมันคือเมล็ดพันธุ์ของมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือวิธีการทำงานของกฎแห่งขั้วตรงข้ามสิ่งที่ดูเหมือนจุดจบในวันนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงแต่ต้องมองข้ามสิ่งที่ตาของคุณเห็นในตอนนั้นและนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ประกอบการใหญ่หรือคนดังเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคน แม่ที่สูญเสียงานอาจใช้เวลาว่างเริ่มธุรกิจ เล็กๆที่บ้านเด็กหนุ่ม
Anything what he keeps there, he won't stay. It won't stay there very long.
ที่ถูก ปฏิเสธ จากงาน อาจค้นพบทักษะที่เขาไม่รู้ว่ามีการแต่งงานที่ประสบปัญหาอาจเปิดเผยความจริงที่ถูกเก็บงำมานานความวุ่นวายอาจไม่สบายใจแต่ก็ทำให้เกิดความกระจ่าง
I'll have it circulating.
เมื่อคุณหยุดถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันและเริ่มถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรคำตอบจะเริ่มเปลี่ยนไปคุณไม่ได้ติดอยู่ในสถานการณ์ของคุณคุณแค่ยืนอยู่ในด้านที่ผิดของมันเปลี่ยนโฟกัสของคุณมองอีกด้านหนึ่งมันอยู่ที่นั่นเสมอมาแต่ต้องการ ความกล้าหาญ
A very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic
ความ กล้าที่จะละทิ้ง บทบาทของเหยื่อ และรับ บทบาทของผู้สร้างความกล้าที่จะมองความเจ็บปวดเป็นครูไม่ใช่ผู้ทรมานความกล้าที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจ เมื่อเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นให้หายใจลึกๆแล้วบอกกับตัวเองว่าที่นี่มีสิ่งดีๆอยู่ฉันแค่ต้องหามันให้เจอนี่ไม่ใช่การปฏิเสธความเจ็บปวดแต่เป็นการก้าวผ่านด้วยจุดมุ่งหมาย เพราะเมื่อคุณมองไปในทิศทางที่ถูกต้องคุณจะพบพลังที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีคุณจะเปิดใช้ความถี่ที่แตกต่าง
Now,
และความถี่นี้จะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ใหม่ผู้คนใหม่และความเป็นไปได้ใหม่ๆนี่คือความงดงามของกฎนี้มันไม่ได้บอกว่าชีวิตจะง่ายแต่มันบอกว่า
Judy,
ในทุกๆช่วงต่ำ จะมีช่วงสูงที่มีขนาดเท่าๆกันรอให้คุณเข้าไปถึงไม่มีปัญหาใด ที่ไม่มีทางแก้ไม่มีการสูญเสียใด
To work.
ที่ไม่มีโอกาสได้รับกลับมาไม่มีการล้มใดที่ไม่มีโอกาสลุกขึ้นใหม่ ชีวิตมีสองด้านและเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะไม่กลัวความสุดโต่งอีกต่อไปเพราะคุณ รู้ว่า
You got to keep it circulating.
ทุกหุบเขาซ่อน ยอดเขาไว้และทุกความมืดมิดนำไปสู่รุ่ง
Now we tell a story in here
อรุณ
on page 6, it says,
ตอนนี้หากคุณกำลังเผชิญกับบางสิ่งที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินไปฉันขอเชิญคุณทำสิ่งนี้เขียนสถานการณ์นั้นลงบนกระดาษและใต้สถานการณ์นั้นให้เขียน3วิธีที่สถานการณ์นี้สามารถทำให้คุณเข้มแข็งสอนคุณหรือ
money is a servant. It's a servant.
ชี้นำ คุณ
Not true at all, but that's the
อาจจะยากในตอนแรกแต่เมื่อคุณเขียนคุณจะเริ่มเปลี่ยนโฟกัส และที่ที่โฟกัสไปพลังงานก็จะไหลไปและที่ที่พลังงานไหลไปความเป็นจริงก็จะเปลี่ยนไป อย่าเข้าใจผิดปัญหาไม่ได้มาเพื่อหยุดคุณแต่มาเพื่อวางตำแหน่งคุณปลุกคุณและเตรียมคุณเพราะอีกด้านหนึ่งของความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกตอนนี้มีตัวตนอีกเวอร์ชันหนึ่งของคุณที่คุณยังไม่รู้จักแต่เขากำลังรอคุณอยู่ และเมื่อคุณตัดสินใจเดินผ่านมันด้วยสายตาที่ถูกต้องคุณจะพบเขา และจะเข้าใจว่าทุกอย่างทุกอย่างเลยมีความ
A lot of people operate. Okay?
หมายทั้งหมด
Now, if you move over onto page 7, we're talking about
จริงๆ แล้วคุณกำลังตอบกลับตัวเองและการผสมผสานระหว่างจังหวะกับเหตุและผลนี้เองที่ทำให้หลายคนติดขัดเมื่อคนคนหนึ่งผ่านช่วงเวลาที่ต่ำลงเขาจะเริ่มทำตัวราวกับว่านั่นคือความปกติใหม่เขาจะบ่นท้อแท้ช้าลงและทำลายตัวเองแต่ทุกสิ่งที่เขาทำในสภาพนั้นล้วนก่อให้เกิดเหตุผลลบใหม่และจากนั้นสิ่งที่เคยเป็นช่วงเวลาชั่วคราวก็กลายเป็นรูปแบบถาวรเพราะทุกพฤติกรรมท้อแท้ใหม่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ความผิดหวังมากขึ้นอุปสรรคมาก ขึ้นและความขาดแคลนมาก
money's got to circulate.
ขึ้น
Not only circulate, you got to keep it moving.
แต่ถ้าแทนที่จะตอบสนองคุณ
I have seen money here in my
เลือกที่จะลงมือด้วยความมีสติละแม้ในวันที่แย่คุณยังคงรักษาความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงอยู่ไหม ถ้าคุณพูดว่าโอเคฉันอยู่ในวงจรที่ต่ำแต่ฉันไม่ใช่วงจรนั้น ฉันคือสิ่งที่ฉันเลือกทำกับมัน นั่นเปลี่ยนทุกอย่างเพราะความถี่ที่คุณรักษาไว้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากจะกำหนดคุณภาพของช่วงเวลาต่อไปและถ้าคุณหว่านด้วยศรัทธาในช่วงแล้งฝนที่ตกมาก็จะทำให้คุณเก็บเกี่ยวได้เป็น2 เท่า
Keep it in a little envelope.
ฉันเคยผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาแล้ว
I want Mr. Chapman on this
ช่วงเวลา ที่ไม่ว่าเท่าไหร่ฉันพยายามดูเหมือนจักรวาลจะเบรกไว้ธุรกิจที่ไม่ปิดการขายสัญญาที่ถูกยกเลิกแม้แต่พลังงานของตัวเองก็ดูเหมือนจะหายไปเป็นเวลานานที่ฉันคิดว่านั่นเป็นความผิดของฉันฉันทำผิดอะไรบางอย่างแต่วันหนึ่งเมื่อฉันไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งขึ้นฉันก็เข้าใจว่านั่นไม่ใช่ความผิดแต่มันคือจังหวะเป็นวงจรธรรมชาติของการถอยกลับเป็นเวลาที่จะจัดระเบียบฟังและคิด เมื่อฉันหยุดต่อต้านและเริ่มเคารพการไหลนั้นทุกอย่าง ก็เริ่มกลับมาเข้า
Chapman was an interesting guy.
ที่และกลับมาดีกว่าเดิมอย่างสอดคล้อง
He lived on the street that I lived on as a little boy.
และมั่นคง ขึ้นมีเวลาที่จะหว่านและเวลาที่จะเก็บเกี่ยว มีเวลาที่จะทำงานหนัก และเวลาที่จะสังเกต ด้วยความใส่ใจการเข้าใจสิ่งนี้คือหนึ่งในรูปแบบของการควบคุมตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะในขณะที่คนอื่นหมดหวังในช่วงเวลาต่ำคุณยังคงมีสมาธิ รักษาความถี่ของตัวเองไว้ และรักษาวิสัยทัศน์ นั่นทำให้คุณเป็นคนที่ไม่ต้องพึ่งพาสภาพแวดล้อมในการเติบโตต่อไป และเมื่อเรานำสิ่งนี้มาผูกกับกฎแห่งเหตุ
And my brother and I had a paper route,
และผล ทุกอย่างก็จะ ชัดเจนยิ่งขึ้น
and we sold papers to the people on that street.
เพราะถ้าคุณกำลังเผชิญกับ ผลลัพธ์เชิงลบตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางการเงินอารมณ์หรือร่างกายนั่นหมายความว่ามีเหตุผลก่อนหน้านี้ที่สอดคล้องกับความถี่นั้น แต่ไม่ใช่เหตุผลที่จะตำหนินั่นเป็นเหตุผลที่จะตระหนักรู้ เพราะถ้าคุณเป็นสาเหตุคุณก็เป็นกุญแจคุณสามารถเริ่มหว่านเหตุผลใหม่ ได้ทันทีที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงในอนาคต วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่ที่เราทำในแต่ละวันนั้น ไม่ได้เกิดจากสติแต่เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติต่อรูปแบบเก่า
We had 300 customers when
และถ้าคุณไม่อยู่กับ ปัจจุบันคุณก็จะยังคงตัดสินใจเหมือนเดิมรู้สึกเหมือนเดิม
Lake Ontario. And
และดำเนินชีวิตในวงจรเดิม แต่แค่การเลือกอย่างมีสติครั้งเดียว ก็สามารถทำลายรูปแบบนี้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว และการเลือกนั้น อาจง่ายเหมือนลุกขึ้น จากเตียง พร้อมความคิดใหม่เลือกความกตัญญูแทนความผิดหวังเลือกความเคลื่อนไหวแทนความอัมพาตเลือกความหวังแทนความกลัว บางทีวันนี้คุณอาจรู้สึกแบบนี้ ต่ำ ไม่มีพลังไม่มีทิศทางฉัน ไม่ได้มาที่นี่เพื่อสัญญามหัศจรรย์
Simple technique, which you can begin using immediately to start attracting the
ทันทีแต่ฉัน สามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่า สิ่งนี้ ไม่ใช่ถาวรนี่คือจังหวะ และถ้าคุณไม่ตอบสนองด้วยความสิ้นหวังแต่ด้วยความชัดเจน วงจรจะเปลี่ยนไปจะขึ้นจะเบ่งบาน เพราะนี่คือวิธีที่ชีวิตทำงาน และถ้าคุณหว่านความตระหนักในตอนนี้ผลลัพธ์จะมาพร้อมพลังในภายหลังมันมักจะมาเสมอ ถ้าคุณอนุญาตฉันขอท้าให้คุณใน3 วันข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฝนตกหรือแดดออกลูกค้าบอกใช่หรือไม่เงินจะเข้าไหม ให้คุณรักษาพลังงานของคุณให้สูงตอบสนอง ด้วยความกตัญญูทำดี
Touch upon some of the characteristics of money.
ที่สุดกับสิ่งที่มีและสังเกตดูว่าแม้ ไม่เปลี่ยนแปลง
Let us turn briefly to a
อะไรภายนอกสิ่งบางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงภายใน และการเปลี่ยนแปลงนี้คือเมล็ดพันธุ์ของทุกสิ่งที่จะมา เพราะเมื่อคุณควบคุมจังหวะและกลายเป็นสาเหตุแทนที่จะเป็นผลลัพธ์ชีวิตทั้งหมดของคุณจะเริ่มเต้นรำไปตามดนตรีของตัวเองสิ่งเดียวที่คุณต้องเข้าใจจริงๆ เพื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่างรอบตัวคุณ ก็คือคุณคือสาเหตุ ไม่สำคัญว่าคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้มีอะไรหรือขาดอะไรคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนความถี่ที่คุณปล่อยออกมาเปลี่ยนวิธีที่คุณมอง ความท้าทาย
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
ค้นหาโอกาสในความยากลำบากและรักษาความถี่ของคุณให้มั่นคงแม้ในวันที่ต่ำความตระหนักนี้เปลี่ยนทุกอย่างและสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือเมื่อคุณทำแบบนี้เพียงแค่3
Now that we have
วัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าจักรวาลตอบสนองแตกต่างออกไปและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็ไม่มีทางกลับ ตอนนี้ถ้าคุณต้องการเดินทางต่อไปและก้าวขึ้นอีกขั้น ในวิวัฒนาการของปัญญาของคุณวิดีโอต่อไปที่ปรากฏบนหน้าจอของคุณจะพาคุณลึกลงไปอีกที่นั่น คุณจะค้นพบวิธีปรับจูนจิตใจ การตัดสินใจ และการกระทำประจำวันของคุณ เพื่อเป็นคนที่ดีกว่าตัวคุณตอนนี้
As a customer, Mr. Chapman house not
1% และเชื่อเถอะ 1% นั้นมีความหมายอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป ขอบคุณมากที่อยู่กับฉันจนถึงตอนนี้แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปเรามาร่วมกันก้าวไปข้างหน้า